บ้านรีโนเวท บ้านรีโนเวทใหม่ที่นี่เลยจ้าใกล้ทุ่งกลาดแหลมฉบังกรูวี่พาร์คสองบางละมุงค่ะ
วันนี้คิดดีโฮมพามาเกือบถึงพัทยาเลย
หลังนี้นะคะรีโนเวทใหม่แล้วสวยมากต้องบอกว่าโครงเดิมของหลังนี้มันสวยอยู่แล้วมีขนาดเนื้อที่ สามสิบห้า ตารางวา สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะรีโนเวทใหม่สวยแค่ไหนไปดูกันจ้า
เริ่มจากโรงจอดรถกันเลยนะคะปูกระเบื้องให้ใหม่ค่ะ และแน่นอนทำหลังคากันร้อนกันเสียงให้ด้วย และพื้นที่หน้าบ้านตรงนี้นะคะทำให้ใหม่เช่นเดียวกันปูกระเบื้องด้วยลายทันสมัยดูแลง่ายๆขึ้นเยอะค่ะที่ข้างบ้านเดินทะลุครัวได้เลยนะคะ
มีพื้นที่
ซึ่งอีกข้างหนึ่งก็เป็นพื้นที่ outdoor เล็กๆพิเศษสุดๆค่ะ
ได้
มีแทงน้ำสำรองแทงน้ำแทงน้ำสำรองใหญ่ๆ ขนาดเท่าตัวคนสิบคนโอบไปได้เลยโอ้โห
โอ้
ขนาดเข้ามาในตัวบ้านแล้วยังสว่างเหมือนอยู่ข้างนอกอยู่เลยค่ะ เพราะหลังนี้มีกระจกรอบด้านไปเลย ทั้งหน้าต่างใหญ่ๆ ประตูกว้างๆ ซึ่งอากาศถ่ายเทสะดวกแน่นอนค่ะ และนี่เลยค่ะ ความคุ้มครั้งที่หนึ่งเราแถมเซ็ตชุดทานข้าวฟรี พื้นที่ห้องนอนหลังนี้เลิศนะคะ ปูพื้น เอส พี ซี ให้ใหม่สวยๆ ทนๆ กันไปอีกนานเลยค่ะ และห้องนี้แถมอีก Air Condition หนึ่งตัว ซึ่งติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังนี้พื้นที่กว้างทุกห้องจริงๆ แถมสว่างทุกห้องด้วยแหละ ส่วนห้องนอนด้านหลังมันไม่เหมือนด้านหลังเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะหน้าต่างมาอีกแล้ว แสงสว่างทั่วทั้งหลังไปเลยค่ะ โคตรจะเวอร์ ยังไม่พอนะจ๊ะ หลังบ้านตรงนี้ทำเป็นโซนซักล้างแบบเลิศๆได้เลย พี่แจงทำหลังคาให้ใหม่ ติดระแนงด้านข้างเพิ่มความ privacy ให้เรียบร้อย ห้องน้ำหลังนี้บอกเลยว่ากว้างสุดๆ แยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนหน้าต่างระบายอากาศกว้างๆ
มี
และสุขภัณฑ์ครบเซตเลยค่ะ
ซึ่งค่ะ
โซนครัวเราทำใหม่เหมือนกันนะคะ แถมของแถมอีกอีกแล้ว เคาน์เตอร์สวยๆ พร้อมกระเบื้องกันเลอะซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส หูดูดควัน ฟรีไปเลยค่ะ ซึ่งทำเลของหลังนี้ดีมากๆ อยู่ใกล้นิคมแหลมฉบังแค่ สิบห้า นาทีสุขุมวิทก็แค่
ที
แปด นาที มอเตอร์เวย์ สิบเอ็ด นาที ใครที่กำลังตามหาความเป็นส่วนตัวและไปทำงานสะดวกสะดวกหลังนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ ติดต่อพวกเรามาได้เลยนะคะ คิดดีโฮมค่ะ ตามเบอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะ รับรองค่ะว่ามีบ้านสวยรีโนเวทจัดเต็มพร้อมเสิร์ฟทั่วชลบุรีค่ะ